สวัสดีครับ อีกครั้งนะครับลุงก้อยวันนี้ หลายๆคนอยากให้ แนะนำวิธีใช้งานธนู compound นะครับ ธนู compound หรือว่าธนูทดกำลังนะครับ มันจะแตกต่างจากธนู recurve หรือธนูลากตรง ไปเป็นอย่างมากพอสมควรนะครับ เพราะธนูลากตรงหรือธนู recurve พวกนั้นแค่ดึงมา อย่างเดียวนะครับ แต่จะไม่มีการทดกำลัง ชื่อของธนูทดกำลังมันก็บอกอยู่ตรงตัวเลยครับ ว่าเป็น จะมีรอกนะครับ ไว้สำหรับทดแรงของเรา มันทดกำลังแบบไหนแล้วครับ สมมติว่าธนูคันนี้เราตั้งน้ำหนักดึงไว้ที่ 50 ปอนด์ เวลาเราดึงออกมานะครับ มันจะมีช่วงหนึ่งครับ ที่จะหนักแล้วก็จะเบา ในช่วงหลัง เราก็จะแบบดึงสายได้เบามากเลยครับแต่แตกต่างจาก recurve หรือธนูอื่นๆคือพวกนั้น ยิ่งดึงจะยิ่งหนักนะครับถ้าทิ้งไว้นานเราจะหนัก ธนูพวกนี้เลยเป็นข้อดีของธนูทดกำลังนะครับคือเราสามารถดึงไว้ได้นาน เราสามารถเล็งไว้ได้นานขึ้นเยอะ ตามที่เราต้องการ ส่วนการทดกำลังของธนูแต่ละคันนะครับ มันก็จะไม่เหมือนกัน อยู่ที่แต่ละคันก็ทำมา ว่าจะลดกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ เอ้ารุ่นนี้ลด ทดกำลัง 70% อีกรุ่นหนึ่งทดกำลัง 80% แล้วแต่รุ่นนะครับเราต้องเลือก วันนี้แค่ลุงก้อยมาสอนยิงนะครับแล้วก็บอกรายละเอียดนิดหน่อย หลักการของธนูทดกำลังครับ หลักการของธนูทดกำลังนะครับก็คือ 1 วิธียิงนะครับ ตรงนี้นะครับสำคัญ สำหรับการยิง ตรงนี้เขาเรียกว่า peep sight นะครับ หรือช่องมองผ่าน นะครับ peep sight หรือช่องมองผ่านนะครับ มันจะทำงานคู่กับศูนย์หน้านะครับ มันทำงานคู่กันนะครับสองตัวนี้ เห็นไหมครับนี่คือข้อแตกต่างระหว่างธนู recurve เลื่อนลากตรงทั่วไปแล้วนะครับเพราะธนูพวกนั้นจะไม่มีศูนย์หลัง ไอศูนย์หลังนี้กับศูนย์หน้าถ้าเอามาเทียบกันก็เหมือน ให้เปรียบเทียบกับกล้องเล็ง ปืนนะครับ กล้องเล็งสำหรับยิงปืน เอาว่าเปรียบเทียบตรงนั้นว่าลักษณะการทำงานเหมือนกัน เราจะต้องมองลอดผ่านช่องตรงนี้นะครับ มองลอดช่องตรงนี้ ให้ไปอยู่ ครอบ ศูนย์หน้านะครับศูนย์หลังครอบศูนย์หน้า ถ้าเราเล็งศูนย์หลังครอบศูนย์หน้าได้ แบบไม่ขาดไม่เกินมันก็จะพอดีนะครับธนูของเราก็จะ ยิงไปในทางเดียวกันเสมอ นี่คือข้อดีของธนูทดกำลังนะครับ ส่วนพิน ไอ้นี่ง่ายครับพินบนระยะยิงคือต่ำสุด พินถัดลงมาก็ไกลขึ้นมา พินล่างสุด ยิงก็ยิงได้ระยะสูงสูงไกลขึ้นนะครับ มันก็จะมีอยู่แค่นี้นะครับ วิธีเล็งนะครับเราก็จะง้างมาครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้ก็เราก็จะทำหน้าที่แค่มองผ่านเข้าไปนะครับ เพื่อไปให้ครอบศูนย์หน้า พอเราเล็งได้แล้วเราก็จับเอาจุดที่เรา ต้องการไปยังจุดที่เราจะยิงนะครับ ว่าเราจะใช้พินไหนในการยิง เราก็ใช้พินนั้นเล็ง พอครอบดีแล้ว สังเกตหยดน้ำนะครับ มันจะมีหยดน้ำอยู่ด้วยเห็นไหมครับ ธนูคอมพาวทุกคันจะมีหยดน้ำนะครับ คือให้ธนูเป็นตัวจับให้ธนูตั้งตรงนะครับ ถ้าหยดน้ำอยู่ในแนวระดับก็คือแสดงว่าธนูคันนั้นอยู่ในแนวตรงนะครับ ข้อที่หนึ่งครับดึง เล็งผ่านปิ๊บไซต์ ให้ไปครอบศูนย์หน้านะครับ พอครอบศูนย์หน้าเราก็กำหนดพินที่เราจะใช้เล็ง เป็นตัวกำหนดเป้าหมาย ดูระดับน้ำ ให้ระดับน้ำ อยู่ในแนว ระดับนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราก็ปล่อยไปได้เลย มันก็จะมีอยู่แค่นี้แหละครับ สำหรับการยิงธนูคอมพาวนะครับ ส่วนสายยางเนี่ย สำหรับบางคัน เขาจะเซ็ตไม่ใช้ยางนะครับเขาจะ ใช้ปี๊บไซส์ แบบไม่ต้องมียาง แต่หลักการทำงานเหมือนกันนะครับไม่แตกต่าง หลักการทำงานเดียวกัน แต่ถ้าเราไม่มีปี๊บไซส์ตัวนี้นะครับ ถามว่ายิงได้ไหมยิงได้ครับ ท่านก็ยิงแบบ recurve ครับ หรือลากตรง ธนู compound ก็จะลดประสิทธิภาพลง ถูกต้องไหมครับเพราะแทนที่เราจะมีกล้องเล็งปืน เราก็จะไม่มีแล้ว นี่คือหลักการยิงแบบง่ายๆนะครับ เดี๋ยว ลุงก้อยจะ หาคนมาสาธิตวิธียิงให้ดูนะครับ ครับสวัสดีครับ วันนี้พอดีลุงก้อย มีแขกพิเศษเข้ามานะครับ จะสอนให้ทุกท่านได้ ยิงธนูทดกำลังนะครับหรือว่าธนูคอมพาวด์ครับ ให้เข้าใจกันง่ายๆโดยมีผู้สาธิตนะครับ ยิ้มสไมลิ่งครับ หลักการยิงนะครับง่ายๆครับ เริ่มจาก ขึ้นธนูนะครับ ใส่ลูกครับ การดึงนะครับเราจะไม่ดึงตรงๆนะครับเพราะถ้าดึงตรงๆเนี่ย ถ้าเกิดพลาดมันจะดีดปากเอานะครับเดี๋ยวปากจะแตก เราจะดึงออกมาข้างก่อนนะครับแล้วก็ค่อยไปชิด กับ แก้มนะครับ ครับ สาธิตครับ ครับ อย่าเพิ่ง เอา นิ้วของแม่มือหรือว่าไปแตะไกลก่อนนะครับเราต้องเล็งให้ได้ก่อนนะครับถ้ายังไม่ชำนาญพอ ระยะสายตากล้องตรงนี้นะครับ ศูนย์หลัง แล้วก็เล็งตามที่บอกนะครับ พอเล็งได้แล้วก็จะขยับปลายนิ้วมือมาเตรียมตัวเหนี่ยวไกครับ พอเราเล็งได้แล้วเราก็จะ ยิงไปได้เลยครับ เห็นไหมครับ ระยะ20 เมตรนะครับมาดูกันครับ นี่คือความแม่นยำของธนูคอมพาวด์นะครับ นี่ครับ ผู้สาธิตหันมายิ้มหน่อยครับหวานๆนี่คือความแม่นยำของธนูคอมพาวด์นะครับระยะ20 เมตร วิธียิงก็มีแค่นี้แหละครับ
อ๋อ
โอเคนะครับ วิธียิงธนูคอมพาวด์ก็ง่ายๆแบบนี้แหละครับไม่ยากอะไรเนี่ยผู้หญิงก็ยิงได้ เด็กๆก็ยิงได้นะครับให้แค่รู้หลักการของมันนิดหน่อย ไม่ยากใช่ไหมครับ
ไม่ยาก
โอเคครับลาท่านผู้ชมครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับลุงก้อยนะครับถ้ายังไงก็ติดตามช่องลุงก้อยไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้